กำลังแรงคนจะปล้นโรงพักกำลังแรงคนจะปล้นโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่
เฉย
ก็แค่เพลินๆนิดหน่อย
เออ
มานี่
เสียเวลามามาไหมวะ
ผมเหรอ
ไม่มาใหม่กันนะมาใหม่ มาเต้นกับเขาเฉยเลยมาใหม่ก็ไม่รู้
ร้องได้นิดหน่อยครับ
ฉันรักเธอเท่าฟ้าตีบท
รักเธอเท่าฟ้า
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
เอ่อ ฉัน
ไม่เหมือนชุดเหลืองเลยฉัน
ฉัน
เย่จ๋า
ฉัน
รัก
โอ้ยรัก
โอ้โหอ่อนช้อย
เอ่อพอจะมีเวลาสักสองชั่วโมงไหมครับ
ทำไมอะ
เพราะคำว่าเธอว่าจะขอเวลาเดินชี้ที่นั่งตรงนี้นะ
เฮ้ยไม่ไหวไม่ได้เขาโกรธนะน่ะเขาโมโห
จะเอาไปหมดเลยหรือไง
เขาโมโห
เห็นกันนะมึง
เขาโมโห เอ้ยยังไงก็เหลือรปภไว้ให้เราบ้างนะ
ไม่ต้องห่วงครับพี่ เดี๋ยวผมเหลือป้ายไฟพี่ไว้ให้นะครับ
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
ครับ
คุณสอนรามคุณก็ผ่านบททดสอบแล้วเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดครับกลางเวทีนะครับ
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกว่ามันไม่เท่าไหร่หรอก
นี่ คุณแซมมี่เก่งหมดทุกคนเลยนะฮะ
มากมากๆค่ะ
เข้าไปแบบนี้มันจะเลือกยากมากเลย
ลำบากใจจังเลย
เอ เฮ้ยแต่ในดอกจันระบุไว้ ในดอกจันมีเขียนไว้คุณย่าเขียนเอาไว้
เดี๋ยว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 ดอกจันอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮะ
ดอกจันอะไรอ่ะ
อย่านะ
ลิเกเขาติ๊งต่างเอา
อ๋อ อย่าฉีกหน้าเขาอย่าฉีกหน้าเขา
ติ๊งต่างสมมติสมมติเฮ้ยนายสิทธาดูสิดอกจันได้ระบุเอาไว้อะ
อ๋อ
ว่า
อ้าวไอ้เนี่ยเนี่ยนายไม่เห็นนะมันเขียนเอาไว้เนี่ยดอกจันเนี่ย
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เออมึงอ่านดิ
ให้กูพูดน้อยจัง
ไม่ใช่ให้ให้อ่านไม่ได้พูดความในใจของมึง
อ๋อบรรทัดที่สอง
เอออ่านตรงเนี้ย
เล่นคนเดียวเลยนะ
เออมึงอ่านได้ไหมเนี่ย
อ่านได้
เออดีๆสิปอเปี๊ยะ
น้ำจิ้มบวยก่อน อย่าเกรงใจป้ายไฟกูด้วย เปลี่ยนหนึ่งอ่ะ
อืมเนี่ยถ้าป้ายเขียวก็แฟนคลับกูอะทางออกอ่านว่าอะไร
ทางหนีไฟ
ไม่ใช่เขาบอกว่า
อ่าน มึงรู้นะมึงก็พูดไปเลย
คนที่มีปานจะเป็นทายาทของคุณย่าดารภา
เออ ปาน
และลิเกคณะสถาพรเพชรอโศกถ้าเกิดใครมีปานบุคคลนั้นจะได้หลานสาวบุญธรรมของคุณย่าดารภาเป็นคู่แต่งงานคนนั้นก็คือคุณแซมมี่
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เป็นคู่แต่งงาน
โอ้โห
สอนแค่สองมือ มันเป็นคำสั่งคุณย่า ไม่เหมือนที่ซ้อมเลยวะ
ผมบอกแล้วอย่านอนดึก
แต่งงาน ได้อยู่ค่ะคุณหนูได้อยู่ เอาเลยค่ะ ตามพินัยกรรม ต้องจ้า ได้ค่ะคุณหนู จะทำตามท่านเต็มที่
นี่ใครเอาสิริพรมาครับเนี่ย
จะเป็นใครละหนอ พ่อหน้ามน
เจ็บคอ
หรือแต่งทั้งเจ็ดคนยิ่งดี เลิศค่ะคุณหนู เอาไอ้คุณหนูปอยเดี๋ยวนี้ค่ะ
เอาไงดีอ่ะไม่ได้คิดจะมาแต่งงานซะหน่อย
เออจะเอามรดกอย่างเดียวอ่ะถ้าแต่งงานอ่ะก็ต้องมีสินสอดอะดิ
ไม่มีสินสอดอย่างเดียวได้
สอดเลยเหรอ
เอ้ย เอาไงอ่ะ เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเตเอาไงดีก็บอกว่าจะเอาเงินไปทำบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอถ้าเกิด แซมมี่ไปอยู่ด้วยก็อยู่สามคนก็ได้มั้งสามคนแต่ได้เงินนะ
สามรักฉันรับไม่ไหว
แล้วเราอ่ะ
เราเหรอกันมาเป็นเพื่อนของปีไงกันอยากได้มง
จะเอามงกุฎอย่างเดียวสมบัติก็ไม่เอาตัวก็ไม่เอาจะเอาสมบัติอย่างเดียว
ไม่เอาดูมงเขาดิ
เออมงมันได้อยู่ว่ะ
เฮ้ยแล้วเราเอาไงเอาไงอะ
แล้วฝั่งนี้จะเอาจะเอาสามคนจะเอาอะไรไง
ก็จะไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
สอดอย่างเดียวอันเนี้ย
ใช่มาสอดอย่างเดียว
ไม่มันไม่สอดแต่ว่ามันมีอีกคนนึง
อืมนอกจากพวกเราอะนะ
เออ
เออถ้านับถึงสามปุ๊บ ไปเอาเข้ามาเลยนะ
ประชิดตัวนะ
สามสิบแปด
เฮ้ย
มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอแชะสักรูปสองรูป
โอ้ตกไปตัวมันเริ่มเลยว่ะ
โอ้ มาสร้างภาพประวัติศาสตร์กันครับ แต่ตอนผมอะหัวไม่ทิ่มตา
เอาปล่อยมงกุฎปล่อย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 
ปล่อยหัวก่อนเลยขาก่อนหัวก่อนเลยขาก่อน
ปล่อยหัวปล่อยหัวปล่อยหัว ไปเลยไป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 
เหมาะสมสุด
คุณหนูก็ได้
เออคุณไม่ต้องแย่งกันก็ได้นะฮะ
โอ้โห
แย่งเวอร์
แย่งกี่โมงเออ
คืออย่างนี้ครับ ผม ต้องสารภาพแล้วล่ะ
เรื่องอะไรฮะ
ผมโกหกครับ
โกหกเรื่องอะไรอ่ะ
ปานผมเนี่ยไม่ใช่ปานจริงหรอกครับ
อ้าว
ผมไปสวนสัตว์แล้วโดนสิงโตกัดมาครับ
ปานผมที่นิ้วโป้งทั้งสองนิ้วก็ไม่ใช่ของจริงครับ
โกหกเปล่า
ผมจะโกหกได้ยังไงผมโดนหลอกเรื่องลิ้นจี่มา ไม่ ไม่เชื่อไม่ใช่เรื่องจริงหลักฐานครับ นี่ สนใจวันไหนครับได้เลยครับ สั่งไปสองเข่ง สั่งไปสองเข่งโอนไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กว่าบาท
เออ
แล้วแม่งบอกซื้อสามแถมหนึ่ง
เออ
เอามาสามเลยพี่โอนไปเป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
โอนจะป๋าแล้วอันนี้คือแกะลิ้นจี่มาเหรอ
ไม่ได้แหลก
ชุดเขาสีเหมือนลิ้นจี่ด้วยนะคะ อุ้ย
เขาโมโหเนี่ย เอา
โอ๊ย
แล้วยังไงทีนี้
อะไรเนี่ยไปแล้วสองคน
ผมก็ไม่ใช่
อุ้ยตัวนี้
มันไม่ใช่แค่ปานแดงแต่มันมีถึงเจ็ดสี
ขยันร้องลิเกด้วย
แผ่นฟ้าเบื้องบนตึกตึกกว้างไกลสุดสายตึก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 ปานรุ้ง
เกินเจ็ดคำแล้ว
อะไรนะ
เมนปานรุ้ง
เกินเจ็ดแล้วเหรอครับ
คุณร้องเกินเจ็ดคำแล้ว
มันเมนปานว่า เดี๋ยว
ส่วนผมก็
เขารู้ไหมว่าเขาร้องเกินเจ็ดคำอ่ะ
ปาน
อ๋อตึกตึกนับเหรอ
ตึกไม่นับปานของผมก็ไม่ใช่ปานที่เกิดขึ้นจริงๆครับ
อ้าว
ผมเล่นเอ
อะไร
บี ซี มา
เอ บี ซีคืออะไร
เอ เอซี คืออะไรนะคะ
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่เข้าใจครับ
เตเตเตมาเล่นให้
อืมกูอุตส่าห์รอดแล้วก็เรียกกูกลับมาอีก
เออเนี่ยมาเล่นเต็มที่มาหน่อย
มันคืออะไรอ่ะ
มามามาดูมาดู
มันมันมันคืออะไรคะเนี่ย
ก็ปานเขาเขาโดนตี
นี่โดนตี A B C A B C อ่ะ
เอ บีซีมา
อ๋อไม่ไม่เข้าใจ
เราจะเล่นกัน
เอ บีซี
อันนี้ A B C
อ่าดูสมมติเราทำเหมือนกันเนี้ยจะโดนตีทันทีอ่ะหนึ่งสองสามเอ
ว้าว หนู
เก็ตยังโอ้โหเพชรหลุดเลย
ปากเลยนะ เก็ตยัง
ไม่เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจนะงั้นดูดีๆอีกทีดูดีๆ
อ่ะ
แป๊บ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 
ทีสุดท้ายแล้วนะ
ฝั่งนี้ดีกว่า ไหนอ่ะ
ดีโคตรยิง
ว้าย
หนีไปนิวหนีไปหนีไปนิว
คุณครับ
ไหวไหมฮะ
อันนี้คุณ อันนี้ปากจริงหรือแกล้งครับเนี่ย
โอ๊ยอะไรกันคะเนี่ย โอ๊ย
เหลือกี่คน
เดี๋ยวนะคะขอดิฉันนับก่อน
ทำยังไงดีหนีกันหมดแล้วชิงบ้าง
อะไรครับคุณขอโทษทีครับ
คุณ คุณร้องเหมือนจริงมากเลยค่ะ
ขอโทษทีครับ พอดีซุ่มซ่ามไปหน่อยครับแล้วก็เขาเขาไม่ได้มีปานหรอกฮะพอดีเขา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 ไปวิ่งแล้วล้มมาครับที่ไหนเดี๋ยวไปดูเลยฮะมีคลิป
ไม่รู้
อ๋อดิฉันคุ้นเขาอยู่
นี่เทเยอะ
และเขาคือราชาแมงป่อง ถ้าล้มเขา
ครับไปล้มที่สตาร์ลิมปิกมาไปแล้วหนีดิ
ขออนุญาตไปซ้อมวิ่งต่อนะครับ
ครับ
โอ๊ย
แต่ว่าพี่เหยียบเอียผมแตกเลย
คุณทนาย